สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ครับจ่าพานัวนะครับมีโอกาสได้กลับบ้านที่จังหวัดสกลนครครับ
ไผสิรู้จักเบอร์
ก็ได้มีโอกาสได้ไป ไฮ่ไปท่งลงท่งลงสวนครับ
โทรหาไผ
ไปเก็บ
มันมีเบอร์โจ้
ฟางครับขึ้น ฮ้านครับผม ครับชวนหมู่ชวนพวกไปเนาะ เก็บฟางขึ้นฮ้านนะครับ เก็บซอยพ่อเฒ่าครับเก็บซอย พ่อเฒ่านะครับผม บรรยากาศดีขนาดครับอยู่แถวบ้านบรรยากาศแบบ ชิลๆอากาศเย็นๆครับช่วงฤดูหนาวเนาะปีใหม่ ปี 66นะครับ บรรยากาศสวนยางติดทุ่งนาครับ บ้านนอกเขาเนาะอยู่จั่งใดก็อยู่มีความสุขเลยครับพี่น้อง นะครับ หลังจากนั้นก็ครับหลังจากเก็บฟางขึ้นฮ้านเรียบร้อยแล้วครับก็สิ เที่ยงพอดีก็สิพากันเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าวกินครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบเป็ดครับเฮ็ดลาบเป็ด เนี่ยลาบเป็ด ต้มเป็ด ย่างหัวทาบีขมอำลำพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บครับ เดี๋ยวเบิ่ง นะฮะเดี๋ยวให้เบิ่งตามรูปครับ ตามวิดีโอตามคลิปครับผม โดนๆมีโอกาสกลับบ้านเทื่อนึง นะครับ4 ปี 5 ปีจังได้กลับบ้านนะครับ อีหยังอีหยังก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับตอนนี้ เป็นการ เฮ็ดกินข้าวเที่ยงครับลาบเป็ดนะครับต้มเป็ด นะครับเฮ็ดแบบ บ้านๆอีสานบ้านๆเฮานี่แหละครับนี่ครับ ถอนขนแล้วแล้วก็ เอามาเผาครับเผา ขนบัวออกครับเผาขนน้อยขนหยังมันออกครับแล้วก็เอาเกลือ ถูออกไปถูคราบดำมันออกครับ ให้มัน มีกลิ่นไหม้จักหน่อยนึงให้เนื้อของเป็ดหอมๆหนังเป็ดหอมๆสีเหลืองๆครับผม
ไปร้านน้อย พวกในร้านนั้น
ต่อไปก็ ครับหั่นเป็ดครับสับเป็ดหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็แล่เนื้อออกครับแล้วก็เอาไป ร้อยใส่กับตอกครับตอกไม้ไผ่ครับร้อยใส่กับตอกไม้ไผ่แล้วก็เอาไปต้ม นะครับ ในขั้นตอนนี้กำลังแล่อยู่ครับแล่เนื้อออก ครับกำลังแล่เนื้อออก จากนั้นก็ร้อยใส่ตอกครับไปต้มครับ ต้มให้เนื้อมันสุก ได้กินง่าย นะครับ ต้มแล้วเสร็จป่านนี้ก็เอามาหั่นครับซอย เอาไว้ทาลาบครับ ที่เหลือในหม้อก็เอาไว้ต้มครับซดน้ำร้อนๆครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยตอนนี้มีย่าง ตีนไก่เอ้ยย่างตีนเป็ดครับย่างตีนเป็ดกับ หัวทาบีนะครับทาเกลือจักหน่อยหนึ่งโอ้คักขนาดพี่น้องเลย สุดๆ ตอนนี้เฮ็ดเลือดแปลงครับพี่น้องเลือดแปลง ใส่ลาบเป็ดครับเลือดแปลงใส่ลาบเป็ด วิธีการเฮ็ดก็เอา ใบตะไคร้ครับใบตะไคร้มา คั่นใส่กับเลือดครับ มันจะได้เลือดแปลงออกมาที่แบบ
ใส่
บ่มี กลิ่นคาวของเลือดครับพี่น้อง
นี่
ผู้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งครับ ตอนนี้ลาบเรียบร้อย ใส่เลือดลงไปครับ
ผู้ดันเต้ได้หรือ ขึ้นไปทางนั้นเลย
ซิมเบิ่ง นะครับ
เอาพอดีนะผู้คนจะกิน
สำหรับคลิปนี้ก็ที่ ขอ
พอดีนะ
สวัสดีก่อนนะครับเด้อ ขอลาก่อนครับให้เบิ่งภาพไปเรื่อยๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไปเส้นสำนักตะคนนี่ดีกว่า
จบ
เห็นไหมแท้
พอละ
แกเยอะเลย
แกได้อยู่เอาน้ำมันใส่
ถึงๆนะเส้นหลังเลย หนึ่งสอง
ไปแล้วมันหมดไรสดตอนอาบน้ำ
ไม้มือ
เดี๋ยว ทันแล้ว
เป็นหนึ่งพันนะ